สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ โดยคุณครูสาวิตรีกิจเพียร เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า นะคะ งานประดิษฐ์ Invention Invention งานประดิษฐ์ Topic ของวันนี้นะคะ เรื่องกระบวนการของงานประดิษฐ์ เด็กๆสามารถอ่านในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบ ได้ค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบสมุดดินสอขึ้นมานะคะ เราจะมาลับสมองกันก่อนค่ะ Are you ready? จงจับคู่สิ่งของกับการใช้งาน Number one กรรไกร Number two ค้อน Number three เลื่อยฉลุ มีช้อยให้เลือกค่ะ กอไก่ตอกตะปู ขอไข่ฉลุลวดลาย คอควายตัดวัสดุ เด็กๆจับคู่เลยนะคะ One, two, three. Are you finished? ไปเฉลยลับสมองกันค่ะ จงจับคู่สิ่งของกับการใช้งาน Number one กรรไกร เฉลยค่ะ คอควายนะคะ ใช้ตัดวัสดุ Number two ค้อน เฉลยค่ะ ข้อกอไก่นะคะ ใช้ตอกตะปู Number three เลื่อยฉลุ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่ ฉลุลวดลาย เด็กๆตอบถูกหมดไหมคะ ใครตอบถูกหมด teacher ให้ very good เลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนบทเรียนคราวที่แล้วกันค่ะ เมื่อคราวที่แล้วเด็กๆเรียนเรื่อง เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ใช่ไหมคะ ก็จะประกอบไปด้วย คัตเตอร์ มีดตัด กรรไกร ค้อน คีม เลื่อยฉลุ กาว และอุปกรณ์เครื่องเขียน เด็กๆจำได้ไหมคะ ใครลืมไปแล้ว กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องกระบวนการของงานประดิษฐ์ค่ะ ขั้นแรกคือการกำหนดปัญหาและความต้องการ เป็นการกำหนดของใช้ที่เราจะประดิษฐ์นะคะ ขั้นที่สอง การรวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมความรู้เกี่ยวกับวัสดุ อุปกรณ์ และวิธีการประดิษฐ์ของใช้ที่เรากำหนดไว้ ขั้นที่สาม การออกแบบและลงมือสร้าง เป็นการร่างภาพของใช้ที่เราจะประดิษฐ์ ซึ่งประกอบไปด้วยด้านกว้างและด้านยาว และเตรียมวัสดุอุปกรณ์ แล้วลงมือปฏิบัติจนสำเร็จเลยนะคะ และขั้นที่สี่คือการประเมินผลค่ะ เป็นการตรวจดูความเรียบร้อย หรือข้อบกพร่องของผลงาน ถ้าพบจะได้แก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ นี้เด็กๆเรียนเรื่องกระบวนการของงานประดิษฐ์ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย การกำหนดปัญหาและความต้องการ จากนั้นรวบรวมข้อมูล และก็ออกแบบและลงมือสร้าง ขั้นสุดท้ายคือการประเมินผลนะคะ เมื่อเรียนจบแล้ว teacher ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะเข้าใจ และอย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือทบทวน และเตรียมความพร้อมกับการเรียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ teacher ต้องลาไปก่อนค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ